อ่ะการงานยังมีคนสนับสนุนนะคะ การติดต่องานดีลงานนะคะ การต่างประเทศหรือการซื้อการขายนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่เจ้าตัวก็อย่าทำอะไรที่นะคะ เกินตัวหมายถึงว่าหน้าที่การงานก็อย่าทำเกินตัวจะทำให้เราเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ หรือนะคะอีกนัยยะหนึ่งก็คือนะคะ งานช่วงนี้มีปัญหาให้แก้เครียดกับงานนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินยังอยู่ในสถานะที่ได้เงินจากการอุปถัมภ์เงินต่างประเทศ เงินจากคนรักเงินจากคนในครอบครัวยังคอย support การเงินของคุณก็ยังถือว่าผ่านได้ในช่วงนี้ ส่วนความรักมี feel แบบคิดถึงคนเก่า หรือคนรักเก่าจะกลับมาสำหรับจันทร์ที่มีแฟนเก่านะ ถ้าใครไม่มีแฟนเก่าก็ผ่านไปเพราะว่าเป็นไพ่พลังงานรวมนะคะ หมอดาวดูรวมๆนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีแฟน ก็จะได้เจอคนที่มีบุญวาสนาต้องกัน คนที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ ถ้าคนโสดจะได้เจอ แต่ถ้าคนมีคู่แล้ววันนี้คนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ มันมีหลายอารมณ์นะคะ ก็ต้องดูแลนะจ๊ะไลฟ์อยู่ <laughs> โชคลาภนะคะ โชคลาภต้องมีโชค มีโชคจากแฟนคนรักหรือเลขเก่านะคะ หรือเลขเก่าเลขที่บ้านนะคะ ของเลขเก่าที่เราเคยชอบนะคะ คือสื่อนำโชค 12 4 5 9 แล้วก็ 20 นะคะ สุขภาพวันนี้ความเครียดความดัน ข้อต่อในร่างกาย หัวเข่า ข้อเท้านะคะ คอบ่าไหล่นะคะ เกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นและข้อต่อระมัดระวังแล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ความดันนะคะ หรือภูมิแพ้ระบบปอดหลอดลมก็ไม่ควรประมาทนะคะอ่ะสุขภาพวันนี้นะคะ อาจจะได้ไปหาหมอนะ คนวันจันทร์นะคะ ส่วนการทำบุญก็เช่นกันค่ะ ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญด้วยกันนะคะ บริจาคเลือดนะคะ หรือเตาเผาศพผ้าห่อศพทำบุญกับผู้ยากไร้ หรือทำบุญกับพ่อของเราคนใกล้ตัวนะคะ ถ้าเป็นการมูการไหว้ก็เสด็จพ่อร5และราหูนะคะ หรือไหว้ บรรพบุรุษนะคะ ก็เป็นการทำบุญเสริมดวงของคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ สีมงคลวันนี้สีแดงสีฟ้านะคะอ่ะสุขภาพต้องระมัดระวังวันนี้วันจันทร์นะคะ ทุกอย่างยังราบรื่นนะคะ มีคนอุปถัมภ์นะ คนวันจันทร์มีดวงอุปถัมภ์นะคะ มีแฟนหรือคนที่เรารักเคารพเนี่ย อุปถัมภ์เรื่องการเงินนะ มีความโชคดีนะคะ แต่วันนี้อาจจะได้ไปโรงพยาบาล หรืออาจจะได้รวมตัวหมู่ญาตินะคะ ญาติพี่น้องเก่าๆอาจจะมาหา หรืออาจจะได้ เจ็บป่วยไม่สบาย อาจจะได้ไปหาหมอเหมือนกันเช่นกันนะคะ พลังงานอาจจะกลับกัน อาจจะเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวหรือตัวเราเองก็ได้วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหาหมอนะคะใดๆก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงการงานที่มีปัญหาก็ขอให้ราบรื่นนะคะ ทุกอย่างก็ขอให้คลี่คลายนะคะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็อย่าคิดมากนะคะ ช่วงนี้ต้องอด